สวัสดีค่ะ น้องกระจังค่ะ วันนี้ร้อนมากใช่ไหมลูก อุณหภูมิเท่าไหร่คะ สี่สิบองศา หนูไม่ไหวเลย หนูออกนอกบ้านไม่ได้เลย อากาศร้อนร้อน ร้อนไม่ไหวเลย หนูเปิดแอร์ตั้งโต๊ะเลยวันนี้ แอร์ตัวใหญ่ทำงานไม่ไหวมาลูก หนูเล่นค่ะ อันนี้คือสระของหนูสระเล่นของหนู เอาไว้เล่นบอลสระบอล ของเล่นเยอะแยะเลยมัมมัมมาลูก มัมมัม หนูเรียกพี่จอมก็เป็นเหรอลูก พี่เลยเหรอลูก พี่พี่เลยเหรอลูกโอ้ หนูไปไหนอ่ะ มาเร็วเร็วอ้าวอ้าวเร็วเร็วไม่มีใครไปเอาแล้วนั่น มามา <laughs> อันตรายนะลูกมามาเร็วเร็ว นี่แต่ของเต็มตูดหนูเลยเนี่ยเอาอะไรมาเล่นเยอะแยะลูก โอ้ย เสี่ยงต่อการเง่งมากลูก <laughs> อ่ะนั่งนั่งนั่งนะ เอาเอามามา อ่า โอกาส กระจังก็แปดเดือนกว่าๆแล้วจะเก้าเดือนแล้ว เริ่มเริ่มยืนได้แล้วใช่ไหมลูกจับนั่นนี่แล้วก็ยืน น้องการน้องการ มาเลยลูกมามาหาแม่เร็วมาหาแม่เร็วมามามาเอาลูกบอลกับแม่อ่ะเด้อเด้อเด้อ อ่ะเด้อเด้อเด้อ มาเอาลูกบอลกับคุณแม่ค่ะ ดื้อดื้อดื้อตาเก่งมากมาขยับมาอีกขยับมาอีก อ่ะไม่เอาแล้วเหรอ กระจัง กระจังลูกโอ้บุ้ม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  อ่ะดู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 เห็นไหมเห็นไหมแม่ทำให้ดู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  ดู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  green เห็นไหมเนี่ย green pink pink กระจัง yellow yellow กระจัง กระจัง purple purple เอาไปกินทำไมล่ะลูกอันนั้นมันเป็นอุปกรณ์เอาไว้เล่นทรายหนูโตก่อนค่อยเล่น แม่ซื้อทรายมาให้เล่นมาเร็ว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  น้องกัดขามาหาแม่เร็ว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  มาเล่นทางนี้เร็วมันจะได้เย็นเลยลูก กัดเอ้ยกัดจัง กัดเอ้ยกัดจัง โอ้ไปขายของอย่างเนี้ย <laughs> กัดไปหมดนะคะ ช่วงนี้เออ อังการ bye bye เอฟ ซี หน่อย bye bye ค่ะ bye bye จ้า อ้า